คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะต้าก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บูธของ เอ็ม จี ค่ะ ภายในงาน Motor Expo ปีนี้ค่ะ ทาง เอ็ม จี ก็ได้ขนนะคะ ยนตกรรมยานยนต์นะคะ หลากหลายรุ่นของ เอ็ม จี มาจัดแสดงโชว์ในงานด้วยค่ะ รวมไปถึงในงานวันนี้นะคะ ทาง เอ็ม จี ค่ะ ก็มีการเปิดตัวนะคะ New เอ็ม จี ในรุ่นของ ไอ เอ็ม ซิก นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เอ็ม จี Cyberster นะคะ แต่ว่าทั้งสองรุ่นนะคะ จะมีเขาเรียกว่าเป็นยนตกรรมล้ำสมัยใหม่ๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
ครับงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะ เอ็ม จี เรามีไฮไลท์พิเศษก็คือคอนเซปต์ภายใต้ Empower the Future นะครับ มีไฮไลท์รถยนต์ สอง รุ่นด้วยกัน คือตัวอยู่ที่ข้างหลังผมนะครับ คือ ไอ เอ็ม ซิก แล้วก็ตัว Cyberster สีพิเศษนะครับ ตัว ไอ เอ็ม ซิก ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นอัจฉริยะนะครับ เราเรียกว่า Intelligent อี เอส ยู วี นะครับ ซึ่งเรียกว่าออกแบบเนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเน้นความสวยงามนะครับ คงความรถสปอร์ตนะครับ หลังคาลาดนะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ต แล้วก็มีความโดดเด่นกันเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ แรงบิดเนี่ยแปดร้อย นิวตันเมตร แรงม้าเนี่ยมากกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเรียกว่า สามจุดสี่แปด วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โมเดลนี้ก็มีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของระบบขับเคลื่อนเป็นแบบสี่ล้อ หมายถึงว่าวงเลี้ยวนะครับแบบสี่ล้อก็จะทำให้เลี้ยวได้ในวงล้อวงวงรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างแคบมากนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีตัวเราเรียกว่า Night Vision ซึ่งจะทำให้เรียกว่ามองเห็นทัศนวิสัยเนี่ยในการขับขี่ในตอนกลางคืน แม้จะขณะฝนตกก็จะมองเห็นได้ชัดจากจอที่มีอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยมีระบบชาร์จเป็นแบบ แปดร้อย โวลต์นะครับ เรียกว่าจาก สิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในเวลา สิบแปด นาทีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถที่ให้แรงม้าแล้วก็มีสมรรถนะสูง รวมถึงระบบแบตเตอรี่ แล้วก็รวมถึงระบบชาร์จเนี่ยที่ค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวนี้จะมีกำหนดเปิดตัวนะครับในช่วงครึ่งปีแรกในปีหน้านี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับตัวอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Cyberster สีพิเศษของเรานะครับรุ่นรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ต roadster นะครับ ออกแบบภายใต้แนวคิดของตัวความเป็นรถสปอร์ตของ เอ็ม จี นะครับ โดยเฉพาะนำ Inspiration จาก เอ็ม จี บี มานะครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษสีเบจกับหลังคาแดงนะครับ สมรรถนะยังเหมือนเดิมนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียง สาม วินาทีนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังเป็นเรียกว่า ให้สมรรถนะที่การใช้งานเนี่ยมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีพิเศษในบูธ เอ็ม จี ก็คือเราเรียกว่า New Year Super Deal นะครับ เรามีแคมเปญพิเศษในดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นาน ห้า ปีนะครับ พร้อมรับประกันนาน สาม ปี แล้วก็มีข้อเสนอพิเศษนะครับ ผ่อนสูงสุดเนี่ยนะครับ เรียกว่า ห้าพัน บาทในเวลาแค่ ยี่สิบ เดือน อันนี้เป็นการช่วยผ่อนนะครับ แคมเปญช่วยผ่อน ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะครับ ที่ งาน Motor Expo นี้รวมถึงที่โชว์รูมรถยนต์ เอ็ม จี ทั่วประเทศนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ New เอ็ม จี นะคะรูปโฉมใหม่ทั้งสองรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็น New เอ็ม จี ในรุ่นของ ไอ เอ็ม ซิก นะคะที่เขาต้องบอกว่าถ้าหากว่าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยหลายคนจะกังวลใช่ไหมคะว่าเวลาเราไปชาร์จไฟเนี่ยจะต้องใช้เวลานานแต่ว่ารุ่นนี้เขาบอกเลยค่ะว่า กินกาแฟแค่แก้วเดียวเท่านั้นเองก็ชาร์จไฟเสร็จแล้วนะคะแล้วก็การปรับโฉมใหม่นะคะกับ New เอ็ม จี นะคะในรุ่นของ Cyberster นะคะที่มีการปรับโฉมไม่ว่าจะเป็นสีใหม่หรือว่าจะเป็นหลังคาสีแดงที่ให้ดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะผู้บริหารนะคะกระซิบบอกเลยว่าในงานนี้ค่ะเราจัดแคมเปญพิเศษส่งท้ายปีให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเยอะมากๆแล้วก็ต้องบอกนะคะว่าแคมเปญนี้มีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะและใครที่อยากสัมผัสนะคะโฉมใหม่ของ New เอ็ม จี นะคะทุกรุ่นนะคะของบูธของ เอ็ม จี หรือว่าจะเป็นสมรรถนะรุ่นไหนก็แล้วแต่ของ เอ็ม จี แวะมาได้เลยค่ะที่บูธของ เอ็ม จี ค่ะ